สวัสดีครับ ผมเฟิร์สเนมิสิตนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่กับจอ ZOWIE XL 2546K นะครับ เป็นจอที่นิยมกันมากนะครับในหมู่นักกีฬานะครับผม ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมกันว่าตัวจอเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วมันมีฟังก์ชันอะไรพิเศษกว่าจอตัวอื่นที่ทำให้นักกีฬา e-sport ส่วนใหญ่นะครับเลือกใช้นะครับผม และในท้ายคลิปนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ XL Setting to Share นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ของทาง ZOWIE นะครับ ที่จะทำให้จอ XL Series ของทางเพื่อนๆเนี่ยสามารถเซฟการตั้งค่าเนี่ยออกไปใช้นอกบ้าน ไปแชร์ให้เพื่อน หรือว่าจะเอา setting ของนักกีฬาที่เราชื่นชอบเนี่ยมาปรับใช้กับตัวเองก็ทำได้เช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าความพิเศษของเจ้าตัวจอเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันครับ เรามาดูในส่วนแรกก่อนเลยดีกว่านั่นก็คือฐานของจอนะครับ ซึ่งจะถูกออกแบบมาให้มีความโค้งมนรองรับการวางแผ่นรองเมาส์นั่นเองครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยสามารถปรับองศาได้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับสำหรับคนที่เล่นคีย์บอร์ดในแนวเฉียงนะครับ มันจะทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยไม่ชนกับฐานนั่นเองนะครับผม และในส่วนต่อไปนะครับ ตัวจอก็สามารถดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ ปรับความสูงต่ำนั่นเองครับ หงายหน้าก้มลงได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนถัดไปอย่าง Remote Control นะครับที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยปรับ setting การตั้งค่าจอเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ preset ไว้นะครับผมแล้วก็เซฟเอาไว้นะครับเป็น 1 2 3 อย่างนี้นะครับผมทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเซฟการตั้งค่าของจอ แล้วก็กดเลือกใช้ได้เลยนะครับผมหรือใครจะเข้าไปตั้งค่านะครับผมเพียงแค่กด ตรงนี้นะครับผมก็จะสามารถปรับโหมดได้นะครับผมนี่โหมดที่เราจะเลือกก็จะมีของเรื่อง Diag นะครับแล้วก็จะมีสีนะครับความสว่างนะครับผม Black Equalizer นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันดีกว่าว่าโหมดต่างๆ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรและปรับอะไรได้บ้างครับไปดูกันครับเอาละครับผมก็จะพามาดูนะครับการปรับตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆของทางเจ้าตัวจอ ZOWIE XL 2546K นะครับว่าสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับถ้าสังเกตเห็นดีๆเนี่ยในเมนูเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกปรับได้เยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลักๆที่นักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยเลือกปรับกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาในส่วนของ Color Vibrance ก่อนนะครับ ก็การปรับ Color Vibrance พุ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้สีของเกมเนี่ยดูสดขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ อันนี้ค่ามาตรฐานของมันนะครับจะอยู่ที่ 10 นะครับผมสีก็จะประมาณนี้นี่คือสี standard นะครับผมแต่ถ้าเราปรับขึ้นไปเนี่ยมันก็จะสดยิ่งขึ้นนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นศัตรูเนี่ยหรือสิ่งต่างๆในเกมเนี่ยชัดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วมาในส่วนของเรื่อง Black Equalizer นะครับซึ่งค่ามาตรฐานของมันเนี่ยก็คือปิดอันนี้ก็คือปิดอยู่นะครับผมอยู่ที่0นะครับผมแต่เมื่อเราเปิดเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตนะครับ ในห้องโรงรถตรงนี้นะฮะมันจะมีความมืดอยู่ใช่ไหมครับ มันจะมีความมืดอยู่ แล้วเมื่อเราปรับ Black Equalizer นะครับ เห็นไหมครับว่าในส่วนที่มืดของเกมเนี่ยมันสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตในส่วนของ Black Equalizer เนี่ยหน้าที่ของมันก็คือการปรับมุมมืดในเกมนะครับที่มีความมืดโดยที่ไม่ปรับในส่วนของที่พื้นที่สว่างอยู่แล้ว ให้มันสว่างมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็คือเหมือนกับว่าฟังก์ชันเนี้ยมันจะปรับเฉพาะในส่วนของที่เป็นที่มืดๆนั่นเองนะครับผมทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถมองเห็นศัตรูในมุมมืดเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับฟังก์ชัน Black Equalizer นะครับผมเรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ Diag Plus นั่นเองนะครับผมสำหรับรุ่นจอ ZOWIE XL 2546K นะครับมาพร้อมกับ Diag Plus 2 ระดับด้วยกันนั่นก็คือระดับ High และก็ระดับ Premium นะครับผมซึ่งส่วนตัวนักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกใช้ในระดับ Premium เลยนั่นเองนะครับ Diag Plus เนี่ยจะช่วยในเรื่องของภาพสั่นไหวนั่นเองครับพอเกิดการสั่นไหวหรือการยิงปืนเนี่ยที่มีการสั่นอย่างเงี้ยครับผม ในเรื่องของ Diag Plus เนี่ยจะช่วยลดการสั่นไหวทำให้ภาพดู smooth ขึ้น และเพื่อนๆก็จะสามารถคุมปืนได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่าความแตกต่างระหว่างการเปิดและปิดการใช้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ครับก็มาถึงในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ XL Setting to Share แล้วนะครับผมที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยนำ Setting ของเรา Pro Player หรือจะเซฟของตัวเองออกไปใช้นอกบ้านแชร์ต่อให้เพื่อนๆ ก็ทำได้เช่นกันครับ เมื่อเปิดหน้าซอฟต์แวร์มาแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็พร้อมกับขึ้นรุ่นจอบอกนะครับว่าเราเสียบจอรุ่นอะไรอยู่ อย่างของผมก็จะเป็น XL 2546K นะครับก็กดเลือกเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเลือกโหมดที่จะเซฟ preset นั้นไว้นะครับผมสำหรับผมก็เลือกเป็นเกมเมอร์1นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปที่หน้าเพจ Facebook Purple Mood eSport ได้เลยครับ ทางเพจได้แปะลิงก์ setting ต่างๆของทาง ZOWIE ไว้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ ZOWIE เนี่ยมี setting ใหม่ของ Valorant เนี่ยเข้ามาให้เราได้โหลดกันแล้วนะครับผม เกมอื่นๆก็มีเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็น PUBG Apex Rainbow Six Call of Duty หรือ Tarkov นั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของ config ของ Pro Player นะครับ ก็จะมีของเจมซ่าน่ารักกับโยชิมินบุรีนะครับ ที่ทางเพจได้แปะไว้ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยไฟล์ที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ประมาณนี้ครับ อย่างของผมเนี่ยเตรียมไฟล์ของ Valorant ไว้แล้วนะครับผม ง่ายมากครับวิธีที่จะ Import เข้ามาหรือวิธีที่จะเพิ่ม Setting เข้ามาในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยเราแค่กดบวกเข้าไปครับ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราโหลดตัว config มานั่นเองนะครับผมอย่างของผมเนี่ยใส่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เลือกนะครับเป็น Valorant อันนี้นะครับผมกดรูปลูกตาไปหนึ่งทีครับ ตอนนี้จอก็จะปรับจูนให้เข้ากับ config ที่โหลดมานะครับ รอสักครู่ เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมันก็จะถามให้เราเนี่ยเซฟนะครับผมว่าเราจะเซฟไหมเรากดเซฟไปครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ setting หน้าจอผมตอนนี้ก็จะเป็นของ Valorant จากทาง ZOWIE ที่ปรับจูนมาให้เราได้พร้อมเล่นเกมอย่างที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ง่ายมากครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมเฟิร์สเนมิสิตขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ